มาในช่วงสนทนาพิราบขับค้าของเราในช่วงนี้นะคะ อย่างที่เราเกริ่นกันตั้งแต่หัวที่เลยว่า วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยแล้วก็จะพามาแลกความสำเร็จของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่เขานำสิ่งที่มีอยู่ในชุมชน มีอยู่ในท้องถิ่นเนี่ยนำมาเพิ่มมูลค่าแล้วก็เพิ่มยอดขายสร้างรายได้ให้กับชุมชนนะคะ
อ่า
ใครจะดูว่าปั๊มน้ำมันโดยทั่วไปปกติที่เกษตรกรเขาทำกันเนี่ยเขาก็แท่งปั๊มขายแท่งปั๊มขายสั่งเป็นโลใช่ไหม
เนาะ ตัวตัวไปเออ
แต่นี่ทั้งหมดทั้งเพผลิตภัณฑ์คือมาจากปาล์มในพื้นที่สามารถแตกแยกแขนงเป็นหลากหลายผลิตภัณฑ์แล้วก็มีสรรพคุณมีการสร้างรายได้แล้วก็สร้างอาชีพให้กับคนในชุมชนด้วยกับพีโอราจากน้ำมันปาล์มคุณภาพสู่ผลิตภัณฑ์วิสาหกิจชุมชนค่ะ ผู้ที่จะมาให้รายละเอียดกับเรานะคะ วันนี้มีทั้งหมดสามท่านนะคะท่านแรกค่ะคุณกัญญากรจิตเชื่อเป็นเจ้าของแบรนด์พีโอราค่ะ อีกหนึ่งท่านนะคะ คุณจันเพ็ญจิตเจือเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ปาล์มน้ำมันค่ะ แล้วก็ท่านสุดท้ายนะคะท่านอภิญญาวงศ์วิวัฒน์รองประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ปาล์มน้ำมันค่ะ
ค่ะ
ต้อนรับทั้งสามท่านเข้าสู่รายการด้วยนะคะ สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับ
ค่ะ
และก่อนอื่นเราสองคน
ก็ต้องเปลี่ยนโหมด
เปลี่ยนภาษาเป็นภาษากลาง
<laughs> ใช่แล้ว
ใช่นะคะ เพื่อจะได้พูดคุยกันอย่างกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ปาล์มน้ำมันเนี่ยคือเราตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่สามของท่าสะบ้าอำเภอวังวิเศษจังหวัดตรัง
อืม
วันนี้เดินทางไกลมาจากจังหวัดตรังเลย เพื่อจะมาบอกเล่านะคะ
ค่ะ
อุปสรรคที่ผ่านมากว่าจะมาเป็นผลิตภัณฑ์จากปาล์มน้ำมันในวันนี้ เดี๋ยวก่อนอื่นถามคุณจันเพ็ญก่อนเลยค่ะ ในฐานะประธานกลุ่มเนาะว่า อยากให้เล่าก่อนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราประกอบอาชีพอะไรแล้วมีแนวคิดอะไรที่มาปลูกปาล์มในพื้นที่คะ
อันนี้พี่ให้พี่อภิญญาพูดแทนนะคะ เพราะ
อ่า
อ่าได้เลย
ว่า
ได้เลย
ค่ะ
ค่ะ อ่าก็คือคือการตั้งกลุ่มอันนี้นะคะก็เกิดจากอ่าราคาปาล์มตกต่ำ
ค่ะ
อืม
รู้สึกว่าปีนั้นอ่ะปีหกสามราคาจะตกอยู่ที่กิโลละสองบาท
อื
สองบาทกว่า
ม
แล้วโรงงานก็คือเทไม่ได้เทไม่ได้แล้วก็
ค่ะ
คือพอดีพี่ก็ทำลานเทอยู่ด้วยนะคะเราก็เลยมาคุยกันว่าเออเกษตรกรอ่ะโดนเอาเปรียบทุกอย่างเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
คือถ้าสมมุติว่าเรารวมกลุ่มแล้วเราเราเอาปาล์มที่เรามีอยู่และเรา เราแปรรูปเป็นอย่างอื่นดีไหมเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการการเอาไปปาล์มไปสกัดในโรงน้ำมันขนาดใหญ่อย่างเดียว
อืม ค่ะ
ก็เลย เลยมาตั้งกลุ่มกันเป็น
อืม
อืม
ตอนแรกเป็นวิสาหกิจชุมชนก่อนนะคะแล้วก็คืออาทำเป็นเกษตรแปลงใหญ่ปาล์มน้ำมันค่ะท่าสะบ้าก็สมาชิกของเราทั้งหมดก็สามสิบหกคน
อืม
อ
ค่ะแล้วก็
ื ม
ที่ตอนแรกที่เราจะตั้งเลยอ่ะก็คือรวมสมาชิกที่อยู่ในตำบลแล้วก็ มาคิดกันว่าเราจะทำอะไรดี
อืม
ก็เลยคิดออกมาพอดีพอดีประธานเราก็เป็นอาจารย์นะคะก็เลยติดต่อไปดูงานหลายๆที่ก็เลยมาคิดค้นว่าไอ้น้ำมันปาล์มแดงอ่ะเมื่อก่อนมันมีในแอฟริกาถ้าเรา
ค่ะ
อืม
มาคิดค้นมาทำมาเรามาผลิตมันน่าจะเป็นทางออกที่หลีกเลี่ยงจากโรงสกัดได้ก็เลยมาเป็นตัวน้ำมันปาล์มแดงค่ะ
ค่ะ อืม อืม
ตัวน้ำมันปาล์มแดงคือตัว
ตัวนี้ค่ะ
นี้
ค่ะ
อ่า
ใช่เดี๋ยวให้พี่จำเพนอธิบายดีกว่าว่า
อืม
ค่ะ
จริงๆทุกคนเนี่ยจะรู้จักอยู่แล้วว่าต้นปาล์มหนึ่งต้นกับการที่เกษตรกรส่วนใหญ่ก็คือไปแทงปาล์มขายตามลานเทแต่
อืม
ค่ะ
ว่าทีเนี้ยเราไปเห็นศักยภาพส่วนไหนของปาล์มแล้วนำมาสกัดแล้วมาแตกแยกเป็นผลิตภัณฑ์นี้ทั้งหลายสิ่งแรกที่เราได้สารตั้งต้นมาจากปาล์มคืออะไรคะ
ค่ะค่ะค่ะก็อยากจะอธิบายอย่างนี้นะคะว่าทุกคนจะไม่รู้จักว่าอันนี้คือน้ำมันปาล์มแดงเ
ครับ
ค่ะ
พราะว่าทุกคนจะคุ้นกับน้ำมันปาล์มอุตสาหกรรมซึ่งมีสีเหลืองเราเห็นวาง
อืม
อืม
อยู่บนเชลฟ์ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
มีสีเหลืองแต่น้ำมันปาล์มโดยธรรมชาติเนี่ยค่ะจะมีสีแดง
อ
ซึ่งน้ำมันตัว
อืม
ืม
นี้ได้จากผลปาล์ม
ค่ะ
เนื้อของผลปาล์ม นะคะอยากคือหมายถึงว่าในในปาล์มหนึ่งผลเนี่ยค่ะ
ค่ะหนึ่งลูก
มันจะมีน้ำมันที่ที่เป็นน้ำมันจากเนื้อซึ่งจะมีสีแดงอมส้ม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นน้ำมันจากเมล็ดในปาล์มซึ่ง
อืม
อืม
มันจะมีคุณสมบัติคล้ายน้ำมันมะพร้าวเพราะงั้นใน
อืม
อืม
ปาล์มหนึ่งผลเนี่ยค่ะหนึ่งหนึ่งเมล็ดหรือหนึ่งผลเนี่ยจะมีน้ำมันจากเนื้อปาล์มแล้วก็น้ำมันจากเมล็ดในปาล์ม
ค่ะ อื
ทีนี้ตัวน้ำมัน
ม
จากเนื้อปาล์มเนี่ยค่ะที่เราเน้นอยู่ตรงนี้ค่ะคือคือเป็นน้ำมันที่เราเอาเอาผลปาล์มมาสกัดโดยการผ่านความร้อนเราเรียกว่าสกัดเย็น
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้อยากให้ทุกคนเข้าใจอย่างนี้นะคะว่าน้ำมันปาล์มแดงเนี่ยถ้าเปรียบข้าวขาวกับข้าวกล้อง
ค่ะ
อืม
น้ำมันปาล์มแดงคือข้าวขาวข้าวกล้อง
ข้าวกล้อง
ข้าวกล้องที่มี
นะคะแล้วก็
อ่า
ประโยชน์
อ่าใช่ค่ะน้ำมันเหลืองคือข้าวขาวเพราะฉะนั้นอันนี้ประโยชน์จะมีอยู่เยอะ
อืม
ทีนี้ขอต่อไปเลยนะคะเราพูดถึงน้ำมันปาล์มแดงอันนี้อยากให้รู้ว่าน้ำมันปาล์มแดงตัวนี้ค่ะมันมีประโยชน์มากทีเดียว
ค่ะ ค่ะ
อืม
สำหรับ กินแล้วก็ผิว
ค่ะ
ผิวนะคะตัวน้ำมันปาล์มแดงตัวนี้ ที่เราเห็นสีเหลืองคืออย่างนี้ที่ได้เรามาคิดอะค่ะเข้าไปอ่านงานหลายๆงานเขาบอกว่ามีการไปเก็บน้ำเสียจากโรงงาน
อืม
อืม
เจอค่าของแคโรทีนอยด์เบต้าแคโรทีนเนี่ยมากกว่าในน้ำมัน
อืม
อืม
ทีนี้เราเสียดายไหมคะ
ค่ะ
แคโรทีนอยด์ซึ่งมีมีคุณค่าซึ่งเป็นโปรวิตามิน เอ ที่ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงแล้วก็บำรุงสายตาบำรุงผิวอะไรพวกนี้ค่ะซึ่งมันมีอยู่เยอะมีมากกว่าแครอทถึงสิบห้าเท่า
ค่ะ
โอ
ว่า
อัน้นี้นะคะทีนี้นี่คือดีอย่างหนึ่งแล้วดีอีกอย่างหนึ่งที่มีเยอะก็คือวิตามิน อี
อืม
อี ตัวนี้เป็น E ที่มีประสิทธิภาพนะคะเป็น
ค่ะ
E ไตรโคอีนอลในภาษาวิทยาศาสตร์นะคะซึ่งมันเหมาะที่จะ มันใช้ร่างกายเราเอาไปใช้เนี่ยค่ะในการต้านอนุมูลอิสระ
อืม
อย่างเช่นต้านมะเร็งหรือว่า มันมีวิตามินคือในเชิงวิทยาศาสตร์ที่เขาค้นไว้นะคะว่ามันสามารถที่จะมีไขมันที่ที่ทำให้หลอดเลือดหัวใจไปไปจับไขมันตัว
ค่ะ
แอล ดี แอล อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้
อืม
อ่านงานเลยนะมาทีนี้เราก็พบว่าของเราเนี่ยดีนี่ไม่ใช่ว่าหล่นใต้โคลนแล้วดูไม่มีมูลค่าเพราะงั้นอันนี้ก็ทำให้มันมีมูลค่าขึ้นมานะคะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เบื้องต้นก็จะอธิบายว่าน้ำมันปาล์มแดงคือของดี
พอได้ตั้งต้นมาเป็นน้ำปาล์มอ่าน้ำมันปาล์มแดงแล้วมันมาสู่การแตกผลิตภัณฑ์อื่นๆต่อไปยังไงล่ะคะ
อืม
ต่ออีกนิดนึงนะคะในในขบวนการผลิตน้ำมันปาล์มแดงเนี่ยเราผลิตแบบสกัดเย็น
ค่ะ อืม
เหมือนกับสกัดเย็นนะคะถ้าเปรียบเทียบกับขบวนการวิธีผลิตนะคะเพราะงั้นเรายังคงค่าคงคุณค่าของวิตามินอันนี้เอาไว้ได้เยอะ
ค่ะ ค่ะ
เรามีแคโรทีนอยด์ถึง เกือบ หนึ่งพัน พี พี เอ็ม
อืม
มีวิตามิน อี เกือบเกือบแปดร้อย
อืม
นะคะทีนี้ในกระบวนการผลิตของเราเนี่ย เราเราใช้กระบวนการผลิตที่เราได้เราได้ไปรับความ จากทางวิชาการนะคะจากมวลัยลักษณ์ค่ะก็ได้เครื่องไมโครเวฟมาใช้ในการอบให้ความร้อนต่ำๆ
ค่ะ อ๋อ
ทีนี้ในกระบวนการผลิตเนี่ยพอเราทำเนี่ยพอเราหีบน้ำมันจากผลปาล์มออกมาแล้วก็จะได้น้ำมันปาล์มรวมๆแบบนี้นะคะขุ่นๆเงี้ยเป็นสีแดงส้มเราก็ผ่านกระบวนการในการ
ค่ะ อืม ค่ะ
แยก ก็คือกรองออกมาก็จะได้เป็นน้ำมันสีแดงกับน้ำมันสีเหลือง
อ๋
อันนี้ก็คือ
อืมใสๆเลย
อ
ใสๆนี่เขาเรียกว่าน้ำมันโอเลอิน
โอเลอิน
ครับ
โอเลอินนะคะ เหลืองๆอย่างนี้เขาเรียกว่าไขสเตียรีน
อืม
นะคะอันนี้ทีนี้ในกระบวนการผลิตของเราเนี่ยนะคะในการในในการที่เราทำน้ำมันปาล์มตัวนี้เราก็จะได้
อืม
product สองตัวนี้ที่เรามี
ค่ะเป็นสองตัวค่ะ
อ่า
ทีนี้พอสองสองตัวนี้อันนี้ใช้กินก็ได้
ค่ะ
ครับ
ใช้ทำเครื่องสำอางก็ได้
อ๋
อืม
อ่าใช้อันนี้ก็ใช้กินก็ได้ใช้ทำเครื่องสำอางก็ได้เหมือนกันนะคะ
อ เหมือนกลายเป็นสารตั้งต้นของผลิตภัณฑ์
อ่า
ใช่ของผลิตภัณฑ์อื่นๆแล้วก็นอกจากว่าเรามีสองตัวนี้นะคะในกระบวนการผลิตเราจะมีของเหลือ
อื่นๆอืม
ก็คือกากใยปาล์ม
อ
เอาไปทำอะ
จากเนื้อปาล์ม
ืม
ไรครับทีนี้
ใช่ไหมคะพอเราหีบน้ำมันออก เป็นกากใยปาล์ม
ที่เห็นอยู่บนหน้าจอณ
ครับ
ที่เห็นนะ
ขณะนี้เลย
อืม
ค่ะกากใยปาล์มทีนี้กากใยปาล์มตัวนี้เรามีกลุ่มเลี้ยงโคซึ่งซึ่งมีอยู่ซึ่งซึ่งรองประธานเนี่ยจะเป็นคนดูแลก็เอาไข่ตัวนี้ไปทำเป็นอาหารวัวด้วย
ก็ใช้ประโยชน์ต่อได้
อืม
ค่ะหมายถึงว่าเป็น
อีก
บี ซี จี เลยค่ะหมายถึงว่าใช้วัตถุดิบหมด
โอ้นี่จะเห็นเราจริงๆเราไม่เคยรู้ศักยภาพของปาล์มขนาดนี้มาก่อนเลยว่ามันจะสามารถสกัดมาแล้วมันจะมีประโยชน์ต่อร่างกายนะมันมีการต้านอนุมูลอิสระอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นมากมายที่ต้องถามพี่กัญญากรเลยว่า
เนาะ
ค่ะ
ทีนี้พอเราไปเห็นศักยภาพไปเห็นสารตั้งต้นไปเห็นศักยภาพของปาล์มแล้วนะมันนำมาสู่พรีโอราของเรายังไงอะคะ
แบรนด์อืม ได้ยังไง
พีโอราได้ยังไงก็คือเนื่องจากอ่า
ใช่
เป็นเป็นชาวสวนปาล์มอยู่แล้วนะแล้วก็มาเห็นอ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เอ้ยทำสบู่ได้
ค่ะ
อ่ะก็ทำสบู่ได้ก็เลยเริ่มเริ่มพัฒนาค่ะ
โอเค
ค่ะ
เริ่มต่อยอดจาก อ่าน้ำมันปาล์มแดงสู่ผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์แรกของเราก็
คือ
คือสบู่เหลวจากน้ำมันปาล์มแดงค่ะ
อ๋
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยเป็นสบู่เหลวที่ปราศจากสารเพิ่มฟอง
อ ค่ะ
เราผสมผสานน้ำมันห้าชนิดค่ะ
อืม
คือตัวนี้ใช่ไหมคะที่ขออนุญาตถือ
ใช่ค่ะ ห้าชนิดเนาะ
อืม
ก็คือจะมีน้ำมันปาล์มแดงเป็นหลักน้ำมันมะพร้าวน้ำมันมะกอกน้ำมันละหุ่งแล้วก็น้ำมันทานตะวันค่ะซึ่งพอเอาเอ่อคุณค่าของน้ำมันแต่ละตัวมาผสมผสานกันแล้วก็จะมีเอ่อจะช่วยบำรุงผิวเพราะว่าตัววิตามิน
อืม ค่ะ
อี เอ่อต้านอนุมูลอนุอนุมูลอิสระค่ะ
ค่ะ
ช่วยในการเอ่อ ช่วยเหมาะสำหรับผิวแห้งผิวทุกทุกทุกสภาพผิวที่มีปัญหาค่ะโดยเฉพาะ
อืม
ผิวแห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม
ปราศจากฟองหมายถึงจะไม่มีฟองเลย
หมายถึงไม่มีสารเพิ่มฟองมีน้ำมันห้าชนิดใน
ไม่มีสารเพิ่มฟอง
อืม
การทำก็คือว่า
เหมือนเราใช้น้ำมันนวดตัวไปใน
ปลอดภัย
อ่า
ตัว
ใช่ก็คือว่าอ่าค่อน ยังไงอ่ะมีเอ่อค่อนข้างจะอ่อนโยน
ค่ะ
พออ่อนโยนก็คือเด็กสามารถใช้ได้
อ
อันตัวเนี้
อืม
ืม
ยก็คือใช้ได้ตั้งแต่เด็กเอ่ออันเนี้ยค่ะหลานหลานของกันอะเริ่มใช้ตั้งแต่สามเดือน
ค่ะ
อ๋อก็คือใช้ได้เลย
ใช่ค่ะในชายอ่อนโยนต่อผิวเพราะว่าเราไม่ไม่ไม่ได้ใส่ซัลเฟตจะ
อ่อนโยนต่อผิวเด็ก
อืม
ใช้น้ำมันห้าชนิดในการขึ้นตัวเบสสบู่
ค่ะ
อืม
แล้วก็มาทำเป็นตัวเนี้ยค่ะ
อืมจริงๆพวกปาล์มน้ำมันเนี่ยเนาะเราจะเคย
อืม
ใช่ค่ะ
เห็นในเวทีว่าเอาไปทำเป็นน้ำมันทำเป็นก๊าซหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเอามาทำเป็นเวชสำอางเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะ
คนตอบรับหรือว่าแบบ feedback เป็นยังไงบ้างตอนแรกที่เริ่ม
feedback เป็นยังไงบ้าง
เริ่มเปิดแบรนด์เราเลย
เปิดแบรนด์เราเลยก็คือตอนแรกก็ยังแบบว่าการตลาดเราเราเราผลิตได้แล้วเนาะเราขายเรายังขายไม่เก่งอะแต่ว่าก็คือแบบคนก็ยังไม่กล้าเปิดใจจะใช้แต่
อ่า
ใช่
อืม
พอก็คือแบบเออลองเปิดใจหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าแล้วก็ซื้อซ้ำ
ใช่ อืม
ก็คือบางคนก็คืออ่าค่อนข้างเออน้องส่งไปให้พี่หน่อยพี่จะไปชลบุรีแต่พี่เอาขึ้นเครื่องไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า
อ๋อคือเริ่มจากการเปิดใจลองใช้ก่อน
ใช่ ใช่
อืม
แล้วคุณก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันก็มีประโยชน์เหมือนกัน
ใช่
อืม
ผลิตภัณฑ์แรกที่นำออกมาก็คือเป็นสบู่เหลว
สบู่เหลวอ่า
ใช่ค่ะ
มาจนถึงตอนนี้เนี่ยแตกออกไปเป็นกี่ผลิตภัณฑ์แล้วคะเนี่ย
เอ่อแตกออกไปก็คือว่าพอทีเนี้ยเอ่อ เรามีน้ำมันปาล์มแดงที่มีวิตามิน E A เยอะมีมีประโยชน์เยอะแล้วใช่ไหม
อืม ครับ
ค่ะ
แล้วทีเนี้ยรอบๆบ้านเราอ่ะมีสมุนไพร
อ
เราก็เลยืเริ่ม
ม
อ๋อ
จับสมุนไพรมา มามามา mix กับน้ำมันปาล์มแดงแล้วก็จะเป็น
มาให้น้องอยู่ด้วยกัน
อ่า
ใช่แล้วก็จะเป็นตัวบาล์มนวดกับเจลนวดค่ะ
อ๋
คือสองตัวนี้
สองตัว
อ
อ่านะผมขออนุญาตถือให้ดูอ่ะ
นี้มีคุณสมบัติเหมือนกันนะคะก็คือใช้ไพลขมิ้นอ้อยเ
นี่
อื
พื่อก็คือไพลกับขมิ้นอ้อยเขามีฤทธิ์บรรเทาปวดอยู่แล้วนะคะ
ม
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ขมิ้นก็มีบำรุงผิวแล้วเราก็เติมปาล์มแดงไปอีกก็คือคล้ายๆว่านวดในตัวแล้วก็บำรุงบำรุงผิวไปในตัวด้วยอย่างเงี้ยค่ะตัว
อืม
อืม
เนี้ยก็คือตัวขึ้นเจลจะไม่เหมือนกันตัวเนี้ยจะลื่นกว่าก็คือเหมาะสำหรับหิ้วไปให้หมอนวด
ค่ะ อ๋อ
อืม
ก็คือจะลื่นหน่อยหมอนวดก็จะแบบว่านู้นอันเนี้ยซึมเร็วหน่อยใช่
อืม จับกดจุดง่าย
เออ
ค่ะ
อืม
ก็คือซึมเร็วหน่อย
ใช้อันนี้นะเวลานวดอ่ะ
ใช่ก็คือหิ้วไปหาหมอนวดอันเนี้ยนวดเองที่บ้านได้เพราะว่าเขาจะซึมเร็วแต่หมอนวดจะชอบ
<laughs> อ่า อ่า
อ๋อ
ก็คือเหมือนเวลาเราไปนวดอะค่ะตอนแรกเริ่มเริ่มจากแบบว่า เนี่ยคนเนี้ยเขาชอบไปนวดแล้วก็แล้วก็แบบว่าพอเห็นเห็นหมอนวดเขาจะนุ้นยาหม่องมาใช่ไหมคะ
อ่า
ค่ะ
แล้วก็เขาก็จะกดน้ำมันเพิ่มมาอีกทีเราก็เอ้ยเราเราเราน่าจะรวมกันได้เนาะ
อืม
อ่า
เราก็เลยลองทำเนื้อแบบนี้ออกมาซึ่งหมอนวดก็ตอบรับ
อืม
เยอะเหมือนกันค่ะเนี่ย
จะได้ไม่ต้องแควกหลาย
นี่เลย
ใช่ก็คือมีมีใช่ใช่ไม่ต้องแว
ทีไง
ไม่ต้องแควกอยู่หลายที
กแวกแล้วก็เออใช่ค่ะ
และอีกอย่างบีบง่ายด้วยนะบรรจุภัณฑ์อ่ะ
ใช่ค่ะก็คือง่ายก็คือแบบว่าใช้สามารถตัวเดียวไม่ต้องไม่ต้องหิ้วเอ่อยาหม่องหนึ่งกระปุกแล้วก็น้ำมันอีกหนึ่งขวดใช่ค่ะตัวนี้ออกแบบมาเป็นอย่างนี้อันนี้สำหรับที่บ้าน
อืม น้ำมันอีกอืม
ทีนี้สงสัยว่า ข้อมูลที่พูดกันเนี่ยเป็นข้อมูลวิทยาศาสตร์หมดเลยมีสารนั้นมีแคโรทีนอยด์หมายถึงมายังไงครับหรือว่าหรือว่าแบบมีที่ปรึกษา
อ่า ใช่ ใช่ค่ะ เอ่อมีที่ปรึกษาค่ะใช้อ่าเราไปใช้อ่าไปเขาเลยนะเดี๋ยวให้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 ประธานพูด
ค่ะ
ให้ท่านประธานอ่า
อาประธานค่ะเชิญค่ะ
คืออย่างนี้นะคะการทำของเราเนี่ยพอเราเริ่มทำน้ำมันปาล์มนะคะ
เอา ต่อได้เลย
น้ำมันปาล์มเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าคืออ่านงานเขาเขียนเอาไว้ว่ามันมีจริงหรือไม่
อืม
ทีนี้เราก็เลยได้อาจารย์หมอชื่ออาจารย์หมอคมกฤษนะคะ
ค่ะ
หิ้วสกุลอยู่อยู่โรงพยาบาลแพทย์แผนไทยที่มวลัยลักษณ์
อืม
ได้มาเอาน้ำมันปาล์มของเราเนี่ยค่ะไปวิจัย
ครับ
ในหลอดทดลอง
อืม อืม
ผลก็ตอบกลับมาว่าน้ำมันปาล์มแดงของป้าเนี่ยดีนะ
อืม
สามารถที่จะนำสารต่างๆซึมเข้าไปใต้ผิวได้ดีแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นกับผิวต้าน
ค่ะ
อืม
อนุมูลอิสระสามารถเหมือนเขาบอกว่ามันมีสารที่ไปต้านมะเร็งเต้านมอะไรเงี้ยอาจารย์เขาก็
อืม อื
อ๋อ
ผลอันเนี้ยมาบอกทีนี้เราก็เลยจากงานวิจัยที่อาจารย์เขาวิจัยมาเราบอกเออเอ็นี้
ม
มันใช้บำรุงผิวได้ด้วยนำซึมผิวใช่ไหมฮะเราก็เลยเอาไปผสมกับไพล
ค่ะ
เพื่อมาทำบาล์มนวดเพื่อที่จะมันได้นำซึมเข้าไป ลึกอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือมีที่มาที่เป็นงานวิจัยที่เราได้มาจากผู้ทรงคุณวุฒิในมหาวิทยาลัยอะค่ะ
อืม อืมเป็นการนำงานวิจัยมาสู่การใช้งานจริงแล้วก็เกิดประโยชน์จริงกับชุมชนด้วยทีนี้เดี๋ยวถามพี่อภิญญาอีกนิดนึงดีกว่าอย่างก่อนหน้านี้ที่พี่อภิญญาเกริ่นไว้ว่าการที่เรามาทำกันอย่างเงี้ยมันเกิดจากการที่เรามีปัญหาเรื่องของราคาปาล์มที่อยู่ใน
อืม อืม
ค่ะ
ชุมชนพอทำแบบนี้แล้วปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นที่เห็นได้ชัดคืออะไรอะคะ
ค่ะ ก็มันเพิ่มมูลค่าให้ปาล์มค่ะ
อืม
จากจาก
อืม
ปาล์มเนี่ยคือคือพอเราได้ปุ๊บนะคะเกษตรแปลงใหญ่เราก็ได้รู้สึกว่าช่วงนั้นมันเป็นโควิดนะคะแล้วก็รัฐบาลก็สนับสนุนงบงบสามล้านให้กับเกษตรแปลงใหญ่
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เราก็ได้งบสามล้านตัวนั้นมาก็คืออาจารย์แกก็วิ่งแบบไปทำเครื่องจักรอะไรมาสำหรับโคอ่าสำหรับโรงงานเล็กๆ
อืม
อืม
เราก็ได้เครื่องจักรมาใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็คือเอาพอพอมาผลิตแล้ว ปาล์มที่ผลิตอ่ะมันใช้แค่วันละสามสี่ร้อยโล
อ
นะคะ
อืมื
ม
จากจากจากปาล์มที่ถ้าสามสี่ร้อยโลอ่ะเราไปขายตอนนั้นอ่ะมันโลละสองบาทเราก็จะได้ประมาณอ่าแปดร้อยแปดร้อยบาทนะคะ
แปดร้อยกว่าบาทในสามร้อยโลถ้าเกิดเราแทงปาล์มไปขายที่ร้านเท
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะที่ลาน
อ่า
อ่า
เทประมาณแปดร้อยบาทแต่ว่าถ้าเรามาเพิ่มมูลค่าตรงนี้หลอดหนึ่งนี้อันนี้นะคะที่เป็นเจลอัน
อืม
ครับ
นี้แปดแปดสิบเก้าบาท
นี
กับกับ่หกสิบเก้าบาท
ใช้ปาล์มกี่มิลคะ
นะคะ อ่าอันนั้นรู้สึกว่า <laughs> รู้สึกว่าจะสามสิบมิล
ใช่
อ่
สามสิบมิลใช่ใช่
ไหมเอ
า
ค่ะ
อเห็นไหม
มันมันเพิ่มมูลค่าจากจากปาล์มแค่สามสามร้อยโลอ่ะมันสร้างผลมูลค่าได้เยอะมากสำหรับ
อืม
อืม
สำหรับที่จะต้องเราไม่ต้องไปไปไปแย่งขายกันแบบว่าโรงงานว่าโลละสองบาทสามบาทนะคะคือเอามาเพิ่มมูลค่าตรงนี้คือชุมชนเล็กๆอ่ะมันก็สามารถทำได้นะคะโรงงานเราก็เหมือนเหมือนทำเพื่อเป็นโรงงานต้นแบบเพื่อให้เกษตรกรนะได้มาเรียนรู้แล้วก็เอาไปเอาไปใช้เองกับชุมชนที่ปลูกปาล์มทั่วไปค
อืม อืม ค่ะจริงๆมันเป็นความภาคภูมิใจของคนในชุมชนกับคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ด้วยนะพอเวลาเราหยิบผลิตภัณฑ์ขึ้นมาแล้วเราเห็นในส่วนของผลิตและจัดจำหน่ายซึ่งถ้าเกิดมันอยู่ในละแวกใกล้บ้านเราอะเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยผลิตภัณฑ์นี้มันมาจากชุมชน
อืม เนาะ อืม อ่า
แล้วก็มันเกิดขึ้นจากคนในชุมชนแล้วคนในชุมชนก็ใช้ประโยชน์ได้จริงอย่างผลิตภัณฑ์
นี่มาจากหมู่ที่สาม
ผลิตและจัดจำหน่ายโดยวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ปาล์มน้ำมันหมู่ที่สามอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกแบบใจฟูแล้ว
อืม อืม
ใช่ใช่จากจากเมื่อ
เออ
อืม
ก่อนคนไม่รู้จักท่าสะบ้านะคะว่าท่าสะบ้าเนี่ยบางทีถามว่าท่าสะบ้าอยู่ที่ไหนแต่ตอนนี้เขาก็รู้จักแล้วว่าคือท่าสะบ้าอยู่อำเภอวังวิเศษจังหวัดตรังอะ
ค่ะ อื
อืม
มภูมิใจแทนคนในชุมชนแต่แน่นอนว่ากว่ามันจะมาถึงผลิตภัณฑ์มากมายหลากหลายแล้วสร้างมูลค่าให้กับชุมชนขนาดนี้มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแน่นอนต้องถามพี่กันเลยว่ากว่าจะมาถึงวันนี้ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอุปสรรคผ่านการแก้ปัญหาผ่านการคุยกันในชุมชนจนตกผลึกมาสู่วันนี้เป็นยังไงบ้าง
อืม
ก็ ผ่านมาพอสมควรค่ะ ระยะ <laughs> อ่าประมาณสองปีกว่าแล้วนะคะ ที่เริ่มทำอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเอ่อ ยังไงอะ พอบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์จากน้ำมันปาล์มแดงนี่คนจะแบบว่าอืม
ครับ เอ๊ะน้ำมัน
น้ำมันปาล์มแดง
น้ำมัน
ปาล์มแดง
เหรอ
ปาล์มมันคือน้ำมันไหม
ทอดปลาหรือเปล่าเออ
ใช่ค่ะ
เออ
มันได้เหรออะไรเงี้ยกว่าคน
อืม
อืม
จะเปิดใจยอมรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าตัวตอนเนี้ยก็คือเริ่ม พอทีเนี้ยเริ่มมาก็ทำยังไงอ่ะ ก็เราก็มีปัญหาไมเกรนไง เราก็เลยแบบว่าลองทำตัวนี้ขึ้นมาค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
โดยใช้สมุนไพรห้าชนิดนะคะ ตัวนี้
ครับ
สมุนไพรห้าชนิดในที่นี้ก็คือว่ามีฤทธิ์ช่วยบรรเทาปวดแล้วก็บรรเทาผดผื่นคันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแล้วผสมด้วย
อืม
essential oil
ค่ะ
ซึ่งเป็นเป็นคล้ายๆว่าศาสตร์บำบัดแล้วอะค่ะ เป็นอโรเป็นอโรมาเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยชื่อตัวนี้ชื่ออ่า
อืม
Aroma Roller Red Palm Oil ค่ะ
โรลเลอร์แน่นอนเป็น
อืมเป็น
อันนี้
ลูกกลิ้ง
ลูกกลิ้งเหรอ
เป็นลูกกลิ้งใช่ค่ะ
แน่นอน
ลองอันนี้ก็คือกลิ่น relax ได้ค่ะ
ขอดูได้ไหมครับเนี่ยอ่ะ กลิ่นรีแลกซ์แสดงว่ามีหลายกลิ่น
ใช่ ใช่ค่ะ ตอนนี้มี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 สองสามกลิ่น
นี่ ครับ
ค่ะ
มีรีแลกซ์
ลองลองดมได้ แล้วก็กลิ่น citrus ก็คือแนวแนว
อันนี้ต้องขออนุญาตอันนี้
อืม
แนว มีส้มหน่อยอะค่ะ ก็คือช่วย ก็คือถ้าจริงๆอะเดี๋ยวพี่ขอแนะนำมันสามารถ
มา
นวดตัวเองอะค่ะ massage by yourself ก็คือว่ากลิ้งได้เลย
Massage by yourself
เพราะลูกกลิ้ง
อ๋อ
ลูกกลิ้งเราออกแบบมาแล้วไม่ให้
ใช้ลูกใช้ลูกกลิ้งนวดโดยที่เราไม่ต้องใช้มือไปนวด่เองเลยอ่า
เลือกใช ใช่ก็คือสามารถกดที่คอบ่าอะไรแบบเนี้ยค่ะได้แล้ว
หอม
เพราะว่า
คุณผู้ชมดูตรงนี้ก่อนนะคะเนี่ย
ลูกกลิ้งออกแบบมาไม่ให้บาดแล้วค่ะก็คือสรรหาเลือกที่มันไม่บาดผิว
อ่า
แรกๆก็คือมันอ่าเลือกแล้วมีมีแบบ บาดผิวอะค่ะ
ครับอืมแต่นี่คือใช้นวดได้เลย
ก็เลย ใช่ ตัวนี้จะขายดีมากเลย
อื ม
อืมแล้วหอมด้วย
ก็คือว่าใช้
อืม
essential ใช้น้ำมันหอมระเหยแท้เลยอะค่ะ
อ
เพราะว่าคนเป็นไมืเกรนจะไวต่อ
ม
fragrance เราก็เลยเลือกน้ำมันหอมระเหยที่มีฤทธิ์มีมีมีฤทธิ์ช่วยบรรเทานะคะบรรเทาเดี๋ยวช่วยบรรเทาอาการปวดแล้วก็ช่วยให้ผ่อนคลายนอนหลับ
อืม อืมอย่างนี้อันละเท่าไหร่ครับที่พี่ส้มโอ
ค่ะ
อันนี้หนึ่งร้อยเก้าบาทค่ะ
ถืออยู่หอมมากเลยอ่ะ หอมมาก
หนึ่งร้อยเก้าบาท
หนึ่งศูนย์เก้าเท่านั้น
ค่ะหนึ่งศูนย์เก้าค่ะ
อืม
แล้วลักษณะก็คือใช้งานง่ายพกไปไหนก็สะดวก
พกง่ายใช่ค่ะ
รู้สึกปวดตอนไหนก็ยกขึ้นมาแล้วก็กลิ้งเลย
กลิ้งค่ะปวดโดยเฉพาะคอบ่าไหล่แล้วก็ขมับ
อ่า
เออ
ตรงนี้ค่ะ
อย่างอันเนี้ยหนึ่งศูนย์เก้าถ้าไปถึงผลิตภัณฑ์อื่นๆว่าเวลาใกล้จะหมดแล้วค่ะพี่
อืม
ค่ะ
กันค่ะสบู่เหลว
สบู่เหลวอ่าตัว อันนี้เป็นตัวโชว์นะคะตัว
ครับ
ค่ะเป็นตัวกดปั๊ม
นู้นนะคะแพ็กเกจตัวกดปั๊ม
แล้วหน้าอ่า
อืม
หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทค่ะ
อ่า
หนึ่งห้าเก้า
ค่ะ
ต่อมาก็จะเป็น
เป็นเจลกันแล้วก็บาล์มค่ะ
ตัว
ค่ะ อันนี้จะเป็น
แปดสิบเท่าไหร่นะ
อันนี้อันนี้แปดสิบเก้าอันนี้หกสิบเก้าค่ะ
อ่าส่วน
แล้ว
อืม
ที่
ก็จะมีตัวใหม่ Body Oil
ครับ
อืมหอมจังเลย
อืม
Body Oil ตัวตัวใหม่ที่เพิ่งทำล่าสุดเลยที่ออกแบบมาล่าสุดเลยก็คือ
ครับ
อ่าเป็น Body Oil ที่ใช้อ่าน้ำมันปาล์มแดง
ค่ะ
ผสมอ่าผสมผสานกับอ่าน้ำมัน grapeseed น้ำมันมะกอก แล้วก็ใช้ Essential Oil ในการบำบัดเพิ่มขึ้นด้วยค่ะใช้ใช้
ใช
อืม
กลิ่นบำบัดก็คือ
่
ตัวที่ขายดีที่สุดตอนนี้
อ่าตัวนี้แล้วก็ Body Body Oil แล้วก็ตัวสบู่เหลวค่ะ
ตัวนี้เลยตัวที่พี่ส้มโอถือ อยู่
อืม
อืมเราส่งขายที่ไหนบ้างครับเนี่ยหรือว่าช่องทางจำหน่ายเราเป็นยังไง
ตอนนี้ฝากช่องทางการจำหน่ายก็คือ Facebook นะคะ Red Palm Oil at ตรัง
ค่ะ
แล้วก็ฝากขายที่ร้านเปี๊ยะฝากรัก
อืม
แล้วก็ร้านกวนนิโต้ค่ะ ร้านของฝากกวนนิโต้ใช่
อ๋อที่จังหวัดตรัง
อืม
ค่ะ ตอนนี้แต่จาก
อืม
feedback กลับมาก็คือว่าอโรมากับ body oil ค่ะ เนี่ยเมื่อวานเพิ่งทำส่งไป เพิ่งส่งให้เขาเพราะว่าน้องคะของหมดแล้วค่ะ
อุ้ย
<laughs> ทีนี้แบบว่าพวกสปาหรือว่าอะไรเงี้ยน่าจะแบบว่าชอบผลิตภัณฑ์แบบนี้นะเพราะมันมีกลิ่นแบบบำบัดได้อะไรเงี้ย
ใช่ ค่ะ ใช่ตอนนี้เพิ่งเพิ่งมากลิ่นเพราะว่าที่เรายากมาเลยเพราะน้ำมันเขาอะค่ะมีกลิ่นเฉพาะตัว
อืม
อืม
มีกลิ่นน้ำมันที่ที่แรงกลิ่นน้ำมันแรงมากเลยค่ะก็คือตอนแรกกว่าจะประสบความสำเร็จได้ก็คือเปลี่ยนน้ำหอมไปเยอะเหมือน
อืม
อืม
กันตัวเนี้ย กลิ่นน้ำมันมันยังใช่ค่ะใช่ค่ะ
กว่าจะลงตัวใช่ไหมคะ ขออนุญาตดมนิด
นั่นคือกลิ่นน้ำมัน
หนึ่งอืม
ใช่
มันจะอะไรขนาดนั้น
อืม
กลิ่นน้ำมันเขานู้นนะคะ
มันมันจะเป็นกลิ่นเฉพาะของเข
ใช่
อ่าอ่าอ่าก
เราก็เลย
า
ลิ่นน้ำมันนะเนาะ
พอพอทีเนี้ยเราเรียนรู้เรื่องน้ำหอมปุ๊บว่าต้องมันต้องหาน้ำหอมมาตัวเนี้ยแล้วเราก็ไปไปไปเรียน essential oil ต่อ
ค่ะ
ไปเรียนน้ำมันหอมระเหยเพิ่มต่อ
เพื่อจะหาจุดลงตัว
อ
ใช่ค่ะ
ืม
อืม เวลาจะหมดแล้วเดี๋ยวให้พี่จันเพนดีกว่าในฐานะประธานกลุ่ม
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างที่วันนี้อย่างน้อยเนี่ยเราก็ช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนปาล์มในพื้นที่จนนำมาสู่การสร้างงานสร้างอาชีพแล้วก็สร้างรายได้เป็นตัวอย่างให้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนอื่นๆด้วยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่าเป็นเป็นสิ่งที่เราทำแล้วท้าทาย แล้วก็อยากจะเป็นต้นแบบให้กับชุมชนอื่นว่าปาล์มน้ำมันน่ะเราไม่ต้องส่งโรงงานเราก็มาสกัดเองกินในครัวเรือนได้
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วเอามาทำผลิตภัณฑ์ที่เราใช้เนี่ย ได้ในชุมชนโดยที่หาองค์ความรู้ได้ไม่ยาก แล้วทางกลุ่มเองยินดีที่จะเป็นศูนย์การเรียนรู้
อืม
ทั้งทั้งหมดทั้งทั้งแต่เรื่องของการสกัดนะคะแล้วก็การทำผลิตภัณฑ์เนี่ยให้กับชุมชนที่สนใจสามารถเข้าไปศึกษาดูงานได้นะคะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็อยากจะให้ คุณอภิญญาพูดตอนนี้เพราะว่าอันนี้เรามองแต่ product ตัวนี้แต่ waste product ที่เป็นกากอะเรายังไม่ได้ยังไม่ได้มองใช่ไหม
ค่ะ
อืม
ทีนี้อยากให้เสือเห็นว่าปาล์มน้ำมันเนี่ยค่ะนอกจากเราใช้ตัวนี้มาแล้วตัวกากมันเราเอาไปทำอะไรและ
อืม
อืม
มีมูลค่าอย่างไรนะคะ
เชิญค่ะแต่ขอใช้เวลาสั้นๆนะคะ
ค่ะ ก็คือ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ก็คือใยใยปาล์มนะคะที่เราเราก็ส่งให้อาจารย์ที่มทรศรีวิชัยนะคะ
ค่ะ
ก็คือก็วิจัยว่าใยปาล์มอ่ะมันจะมีโปรตีนสูงมากสูงกว่า
อืม
สูงกว่าอาหารงัวที่เราซื้อทั่วไป
ค่ะ
เสร็จแล้วงัวก็ประสบปัญหาประสบปัญหาที่ว่างัวราคาถูกราคาตกต่ำ
อืม
ค่ะ
เราก็เลยกลุ่มเราก็เลยต้องการที่แบบว่าจะทำยังไงที่จะประหยัดหรือลดต้นทุนในการเลี้ยงงัวได้ก็เลยอาจารย์ก็เลยคิดสูตรที่ทำจากใยปาล์ม
อืม ค่ะ
โดยมาผสมกับพวกถั่วเหลืองแล้วก็สารขั้นต้นที่ทำอาหารงัวนะคะประสบผลออกมาว่า
อืม ค่ะ
ใยปาล์มมันมีโปรตีนสูงมาก
อืม
คือแล้วลดต้นทุนได้เยอะมาก รู้สึกว่าจะประมาณลดต้นทุนได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ
โอ
ของข้องอาหารงัวค่ะ
้ เกือบทั้งหมดเลย
เออก็เลยทำให้แบบว่าเออใยปาล์มนี่มันมีมันมีประโยชน์มากเราก็กำลังต่อยอดว่าต่อไปนี้คือเราจะเอาใยปาล์มมาทำอาหารงัวแล้วก็เอาส่วนนี้มาทำอาหารงัวอาอาหารข้นซึ่งตัวนี้ก็มีโปรตีนสูงอาหาร
ค่ะ
อืม
ข้นของงัวเพื่อลดต้นทุนในการเลี้ยงงัวให้มากขึ้นกว่านี้
อืม ค่ะ
ค่ะ
อืม
นี่จริงๆแล้วคือปาล์มเนี่ยเป็นพืชเศรษฐกิจของภาคใต้นอกจากยางพาราเนาะ
ใช่ค่ะ
ปาล์มหนึ่งต้นถ้าเกิดแทงขายสดก็คือสามารถขายร้านเทได้ตามปกติแต่
ใช่ค่ะ
อืม
ว่าใครจะไปรู้ว่ายังมีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่จังหวัดตรังที่เขาเห็นมูลค่าแล้วก็เห็นคุณค่านำมาแปรรูปเพิ่มเติมเพื่อจะนำมาสู่การสร้างงานแล้วก็สร้างอาชีพแล้วก็สร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่อย่างเช่นทางกลุ่มในวันนี้ด้วยเช่นเดียวกันต้องขอขอบพระคุณทั้งสามท่านมากเลยนะคะที่วันนี้อุตส่าห์เดินทางไกลจากจังหวัดตรังเดินทางมาเกือบสามชั่วโมงมาพูดคุยกับเราในพี่ราบคาบข่าวในวันนี้นะคะขอบพระคุณค่
ขอบคุณคร
ค่
ะ
ับ
ะ
ส่วนช่องทางถ้าเกิดใครสนใจนะคะก็สามารถติดต่อแล้วก็แลรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะย้ำอีกทีหนึ่งค่ะติดต่อพีโอราที่ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง หกหรือว่า Facebook ของกวนนิเตอร์อยู่บนหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าวันนี้เวลาของพี่รับขับคาเม็ดแล้วค่ะส้มโอนายหัวปามพร้อมด้วยผู้ร่วมรายการแล้วก็ทีมงานต้องลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ